ฟังคือบังมันก็บ่ดังมันนะครับเอามือใส่ <laughs> ครับผมสวัสดีครับแฟนอ่าครับของช่องยศผู้เขียวแล้วก็มื่อนี้พ่อใหญ่อ้วนเดือนคูณครับผมช่องอ้วนเดือนดอกคูณช่องเบาลังชนะชัยอ่าช่องคู่น้อยแฟมิลี่ครับผมมื่อนี้อ่ากับช่องอาจารย์บิ๊กบิ๊กคีย์บอร์ดมั้งครับผมช่องยังก็ซื้อช่อง ครับผมช่องอ่า ยูทูบ บิ๊กมือคีย์บอร์ดนะครับเริ่มมื่อนี้อ่าได้เอาลูกสาว
เออ
เอาลูกสาวครับผมน้องเนยพิชยาทิพย์เจริญ เนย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 
เนยพิชยา
เนยพิชยา
ทิพย์เจริญ
ครับทิพย์เจริญครับนามสกุลยังมาเน่าเถอะ
อ้าวบรรยาวดอก
ลูกสาวสวยครับภูมิใจเสนอลูกสาวมื่อนี้น้องเนยก็เดินทางมาจากบุรีรัมย์ครับผมมาจากบุรีรัมย์ออกเดินทางมาตั้งแต่พุ่นน่ะ ตั้งแต่ เมื่อเช้านี้ <laughs> ครับกับฝนตกมาสุดทางครับผมด้วยใจรักที่น้องเนยอยากมาพ้อแฟนคลับครับผมแฟนคลับน้องเนยบางคนพี่ยศตัวแฟนเขาไว้ว่าสิเริ่มไลฟ์สดแต่สี่โมงเช้าตอนนี้จักโมงแล้ว อันย้อนอุปสรรคครับผมตรงบริเวณตรงนี้สันเฮาไล่อยู่ในอันในโดมมันกะสีบ่อันอันเรากะเรามันสีคือข้างหลังเฮาเนี่ยที่เป็นโดมบักเง่ครับเราเฮาสันมันเนี่ยมันเสียงกล้องอรรถรสของอ่าแขกผู้มีเกียรติในการเบิ่งกะสิบ่นั่น
อีเทียง มึงได้ดม
เมื่อนี้ก็เลยพอถ้าฝนหยุดแล้วครับผมตอนนี้สปอตไลท์ลดแสงสปอตไลท์ลงหน่อยแน่นะพาเหลี่ยม ครับเอาน้องเนยครับผมลูกมาลูกมาครับผมตัวมือสดสดอีหลาใครเนี่ยครับ
จวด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 
นี่ละ เห็น เห็นอัน เห็นน้องเนยตั้งแต่น้อยๆตอนนี้เป็นสาวสูงก็พอแล้วเอาครับผมเพลงแรก ไฟใจบังไฟแสนมามาลูก
อ่า
สาวยโสธรใจหำหนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเฮียงไอปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแพง
ซอก็มาเสียงดี เสียงดีป่ะ
แงนเบิ่งองค์นาคผู้องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ พังพัง
จวด
จวดค่ะพ่อพ่อแม่แม่
เออ
พ่อลูกพ่อพ่อพ่อครับ เอาลูกเลยลูก ตั้งขายอยู่นี่ไหม
บ่ได้ชอบด้วยกันครับ
ฟอนค่ะฟอนงามๆจ้า
เอาเลยจวด หางเครื่องกันเลยมาแล้วแต่งตัว
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่
จะไปกิ้งเวทีใช่ได้ไหมอ่ะ
ดอกพี่ต่อตั้งละลอลอลอเลี้ยวเบิ่งคนห้องเสียงจนบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้า
จังหวะบ่มีเลยยาก
มันเสือบ่ได้ศาสตร์ผู้สายออดคำว่าจาสักแม่นำทั้งหาโทสัญญาให้เฮาคืน เสียงดังตังดังตังดังตังกะละว่าดังตังอีมาลุมบุมบังคนวิ่งสนันเสียงดังตังอีมาลุมบุมบังคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไฟแสนบินผ่านก็เลยยานสายคือจังอายอยู่ใส่ตำใจเจ็บคักไหลน่าละคักคักไหลพี่ชายลืมห่วงเด้อของน้องน้ำคำบอกของจริงพ่อกระแทนอยู่ห้องอีนางเสาห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทงทงละละลอยลอยไปตกลงใจอายลุ่มลมสั่งหลายเที่ยวเที่ยวชมลงคารมบ่สมคำจา โอ้ สาวยโสยืนโหยืนหอ เห็นพี่น้องสั่งกลับก่อนเด้อ ใจสะเทือนบ่มีหมองมวน ทวนทวนเดใจอีนาง หากทางห้างไหลอยู่กลางสวนแขก บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเฮามันหวนใจเหงาหักเฮามันหวนเลยสายน้ำทวนไหลเรื่องไหลลองไหลยาวๆลงตีของน้องของน้อยของน้องของน้องจะลงห้องแม่นต้องเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งนอผูกใส่ทอบังไฟแสนจูดให้ไปอยู่ดวงใจของอายตั้งหัวจะชายมันจำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ
อันนี้เกินๆนะครับผมยังไม่ซักซ้อมมาเข้าที่เท่าไหร่อ่า
ลงเลย เปลี่ยนชุดนะลูก ชุดสวยๆชุดสวยๆ
ใส่เปลี่ยนชุดกันครับผมนักร้องเปลี่ยนชุดกันมากันครับจัดเวที